ยินดีต้อนรับ วันนี้เนี่ยเราจะมาเล่น Minecraft ซึ่งแบบนี้นะบอกเลยว่า ไม่เคยเล่นมาก่อน มั้ง โอเคผมจะเล่นแบบสร้างบ้านแล้วกันผมมีของมีอะไรก็ไม่รู้นะครับผม ซึ่งของหลักๆที่ผมจะเตรียมไปก็จะเป็นนี่นี่นี่นะแล้วก็นี่นี่ แล้วก็นี่แล้วก็นี่นี่พอแล้วแล้วก็ ส่วนประกอบก็คือไฟ ก็ มันจะมีนี่ โอเค นะก็จะเป็นฝ้ายแล้วก็กล่อง แล้วก็ มีนี่ด้วย โอเคผมจะใส่แล้วกันนะทุกคน ก็ความหมายก็ประมาณเดิมปะวะ เดี๋ยวเราจะมาดูกฎของกลุ่มนี้กันเลยดีกว่านะก็จะเป็น ตั้งทำการเกณฑ์ ก็ อันนี้ก็จะแบบ สงบสงบหน่อยนะทุกคน ผมเซตสปากลับนะครับผม นี่ไงวะ อ๋อนี่ไงเซตได้ละ เซิร์ฟนี่บินไม่ได้นะทุกคนขอวะ ขอมาแลกจะได้ของพิเศษ อันนี้ของเริ่มต้น ทางนี้ก็ไม่มีอีกแล้วนะครับทุกคนแล้วก็ NPC มันจะมีเทล อ๋อแบบ ก็จี450 point wallet มันจะมีอุปกรณ์ แบบ โฟฟรีก็มีนะครับผม ไม่ระบุชื่อใช้ดีกว่านะครับ ตอนนี้ก็จะเป็นหัวนะครับเอ้ยตัว skin ผมลืมเปลี่ยน skin ว่ะ ก็จะเป็นฉายา ไม่เอาครับฉายานี้มันแบบ เกรียนๆเกินไป โอเค ได้ของเหรอวะ ตรงนี้ก็จะเป็นที่แจกของ ได้ดาบไม่ได้ได้กางเกงทอง ทำอะไรก็ไม่รู้นะครับแต่ที่รู้ก็ มันเล่นยังไงวะผมลืมแล้วอ่ะทุกคน เพื่อเปิดร้าน แล้วก็ R แล้วก็ มันจะเป็นโซนบอกของแต่ละโซนป่ะ ใช่ GP Protect มันคือโซนอะไรวะ ไม่รู้ว่าทุกคนเดี๋ยวขออนุญาตกินก่อน โอเคนะ ส่วนบินเนี่ย ผมว่าน่าจะ ไม่ได้อะ อะไรวะ แต่มันไม่ได้บอกวิธีแบบบินเนี่ยทุกคน มันไม่ได้บอกโซนบินทุกคนผมก็ งงอยู่นะ โอเคผมจะเป็นโหมดของTP TO TP LE แล้วก็ No หรือเปล่า เห็นเป็น sensitive ครับผม การแบบคนแบบมีคนบินเข้ามาไงทุกคน นี่อะไรวะ ไอ้ แจกบินตรงไหนทุกคน เดี๋ยว แจกบินแจกบิน มันมีแจกบินไหมทุกคน เนี่ยคือผมงงอยู่นะทุกคนแบบ มีอะไรวะมันมีแจกบินเปล่าวะ ผมต้องถามแบบตรงๆก่อนว่ามีแจกบินฟรีไหมมันก็น่า ว่าแม่งน่าจะยังอ่ะทุกคนมันมีซอง แล้วตรงนี้อะไรวะ อาจจะเป็นเฟล เจ๋ง โอเค สรุปว่า ขอบคุณ ครับ ก็จะเป็น แล้วก็เราจะไปโซเนียนไป เดี๋ยวเราไปกันเลยดีกว่านะฮะเพื่อไม่ให้การเสียเวลานะ เกมนี้ไม่มีบินนะแต่ผมจะไปฟาร์มของ ฮะ
ว่าน้องเป็นหนูเนี่ย
น่าจะตีไม่ได้นะเราต้องออกจากตรงนี้ก่อนนะเดี๋ยวผมไปหาที่ฟาร์มเดี๋ยวก็จะมา ทำในคลิปหน้าคลิปหน้าแล้วกัน ตอนนี้ผมดองเกมไว้2เกมเบเอนโซแล้วก็ เกมโซนั่นแหละ แค่เกมเดียว โอ้ไกลเกิน
ได้เหรอ
เดี๋ยวคราวหน้าเดี๋ยวผมจะไปเปลี่ยน skin แป๊บหนึ่งนะครับผมไม่ชอบ skin นี้เท่าไหร่อ่ะ ฆ่าได้ปะ ฆ่ามันได้โอเค โอเคฆ่าไม่ได้ โอเคฆ่าไม่ได้ ชัดเจนโอเค
ต้นแก่สิ
ผมขออนุญาตไปหาแป๊บหนึ่งทุกคนมันจะหายากนิดนึง คือโซนที่เขาเอามาให้ผมเนี่ยมันเป็นโซนแบบ โคตรงงเลย โอเค ผมจะรีบไปแบบให้ไวเลยทุกคน คือแบบตรงนี้มันไม่มีของเลยเว้ย ตรงนี้มันไม่มีของแล้วผมจะแบบ โหเร็วเกิน ผมวิ่งไม่ทันอะไรแม่งหมดแล้วอ่ะ เร็วเกินทุกคนเร็ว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 ไปละ โอเคผมแบบ มีข้าวสักตึงอันก็ผมก็ยังดีอ่ะ แบบอึ๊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 บอ่ะเอ้ยเอ้ย เฮีย จุดฟาร์มติดเชี่ยเลย ผมไม่สู้แล้วผมสู้ละมันแบบมีจุดฟาร์มด้วยทุกคน ผมไม่เสี่ยงเพราะว่าผมไม่มีไฟ คือมีไม้ไม่ได้ช่วยอะไรนะทุกคน เดี๋ยวผมไปหาของ คือผมเข้า Minecraft นี่ได้ก็เพราะว่าผมมี โปรแกรมหนึ่งนะที่แบบ เอาแบบตรงนี้แล้วกันนะโซนตรงนี้มีคนว่ะ มันมีคนว่ะทุกคน อะไรดีวะ เอาดีวะผมเราแบบแอบปะ
AWD หรอวะ
นี่วิ่งแล้วเหรอวะ
มันมีฮอต VS
โอ้โห
มันขึ้นบ้านกลุ่มไม่ดี
โหแบบ ทุกคนแม่ง บ้านโอ้โห ดูกับวิ่งแบบแป๊บเดียวเหนื่อยนะทุกคน โอเคแป๊บนึงนะทุกคน โอ้โหแบบ เนี่ยเกิน เหมือนแบบไม่ได้วิ่งอ่ะทุกคน โอ้ไม่มีบ้านพอดี ทำไมวะ เข้าไม่ได้ ผมว่าบ้านมันน่าจะใหญ่ มีหัว creeper อะไรนู่นนี่นั่นด้วย ใหญ่ชัวร์
เฮ้ยเหลี่ยม
เฮ้
บัตรรับแขกแล้ว
โอเคทุกคน เอาตรงไหนดีวะ แม่งคิดผ่านมา11 นาทีแล้วอ่ะ งั้นผมจะทำตรงนี้เลยแล้วกันนะ มันจะได้ง่ายดี โอเค งั้นตรงนี้ละกันนะครับผม บอกก่อนนะว่าแบบเซิร์ฟนี้เป็นเซิร์ฟออนไลน์นะครับผม มันแบบไม่ได้มีแบบ ช่วยใครอะไรทั้งสิ้นนะทุกคน โอเคตรงนี้นะ น่าจะเชื่อดี เพราะว่ามันอยู่แค่แหล่งน้ำ ผมต้องการหลายอย่างเลย คือผมจะไม่ไปเอาของในนี่ไง แต่คงต้องเอานะทุกคน ถ้าอยากลองมาเล่นเกมนี้ก็มาเล่นกันได้ Minecraft อ่ะ มันมีแบบ ให้ทุกคนทุกที่ทุกคนอยู่แล้วอ่ะ ก็ปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บโอเค
ไม่หลอยก็ดันมัน
โอเคทุกคนเราก็จะตั้งไว้ตรงนี้ แล้วเราจะกลับบ้านยังไงวะ เฮ้ยนั่นดิ
มึงเข้ามาดิเนาะร้านอะไรกูแวะมึงเข้ามาดิ
ก็10คูณ10เนี่ย โอเคเราจะ set time เดี๋ยวนะ
ตีมาดิมึงก็ตีมาดิก็มาเดียวกันมาก็เข้ามาก็เข้ามา ไอ้เหลี่ยมมึงดู
เดี๋ยวนะ
เผื่อมึงมา
ถามแป๊บถามแป๊บถามแป๊บ ไม่ได้พอนานสมองในแบบจำสูตรก็ จำไม่ได้นะทุกคน โอเค
เหลี่ยมมือเหรอ
ขอบคุณครับ
มือลงไป
โอเคทุกคนก็จะผมก็จะเซฟไว้ตรงนี้นะ
นี่ข้างหลังอ้วนใส่นี่อยู่ด้านหลังนี่
แล้วก็จะเป็นเซต
เหลี่ยมตามมาเลยนะ
แล้วก็จะเป็นแบบนี้ใช่ไหมทุกคน คือพอเราไปไกลๆก็น่าจะ set home ได้ โอเคเดี๋ยว มันไม่เจ๋วก็ต่อเมื่อมันไม่มีไม้ทุกคน เอานะ ปุ๊บแล้วก็เอามาเผา เดี๋ยวแล้วกันนะเอา นี่แล้วกันนะเผา โอเคครับก็คลิปนี้ก็ไว้เพียงนี้แล้วกันไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า ก็ Minecraft เดี๋ยวจะกลับมาเล่นอีก ปีไหนก็ไม่รู้อ่ะคือแบบ
อะไร
มันต้องไม่แบบว่างๆจริงๆอ่ะผมถึงจะมาได้ นั่นแหละ คือประเด็นผมก็มาไม่ค่อยได้หรอกเพราะว่าผมก็ต้องติดเรียนใช่ไหมล่ะตอนนี้ผมก็
ยิงได้สี่
เตรียมทำข้อสอบหรืออะไรต่างๆน้ำก็ค่อนข้างเยอะนะครับก็ ฝากเป็นกำลัง ใจให้ด้วยนะครับก็สำหรับคลิปนี้ก็ บ๊ายบายฮะ
ยิงไม่ตาย
มือชิบหายเลย
เฮ้ย
เนี่ยตรงนี้
วัดวัดวัดทำไม เจ็บเจ็บเจ็บไปก่อนอย่างนี้อย่างนี้
โอเคเกมนี้เขาไม่แจกไฟนะทุกคนเพราะงั้นเราก็ ปึ๊บ ปึ๊บ ปึ๊บนี้ ก่อนแล้วกันนะทุกคน แล้วก็ทำเองแล้วก็แล้วกันนะทุกคนมันไม่มี เซตให้ หมดทุกอย่าง ก็ บายบาย เจอกันใหม่นะทุกคน